ไม่ล้มจริงฮะ
อันนี้ล้มจริงปะคะ
คืออยู่ล่างสุดไง
ไหวไหม อ่ะ วาวล้มเหรอลูก
เปล่าใครเกี่ยวกับใครเกี่ยวกับ
เกี่ยวไปหมดแล้ว เกี่ยวกันไปทุกคน เห็นไหม
เรียกว่า Domino นะคะ
อันนี้ภาพใครคะ
สำรวจร่างกาย
เป็นไรป้าเจ็บปะ ไปหนูไปนั่งที่หนูไป รีแลกซ์ไป เจ็บปะวะนะ โอเค
เราสองคนเป็นตัวตามเก็บศพใช่ป่ะ พวกนี้ล้ม
ติดไปด้วย
อาถรรพ์ของใบหม่อน
กองเราเล่นจริงเจ็บจริงค่ะ
จี๊ดเลย